สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel ครับ อยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม .สี่ เล่ม สอง ครับ บทที่ สาม เลขาคณิตวิเคราะห์แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่งจุดห้า หน้า สองร้อยยี่สิบหก ข้อ สอง ใหญ่ครับ สอง ใหญ่เขาบอกว่าให้เส้นตรงครับ ให้สันตรงไม่มีให้เส้นตรงแก้ไขหน่อยนะครับ เส้นตรง L มีความชัน มีความขันนะครับ มีความชันเท่ากับนะครับผมนี่ K ส่วน M ครับ โดยที่ m ไม่เท่ากับศูนย์จงหาความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรง L จากเมื่อกี้จากข้อหนึ่งเลยนะครับ นี่ก๊อปมาได้เลยจากข้อหนึ่งตรงนี้ นิยามมันหรือว่านะครับคำพูดมันเนี่ยเอามาใช้ได้นี่ถ้ามันตั้งฉากกันแสดงว่าความชันของอีกเส้นหนึ่งคูณกับความชันของอีกเส้นหนึ่งครับ มันจะต้องเท่ากับลบหนึ่งครับ แล้วก็มาแทนครับ ความชันเท่ากับ k ส่วน m คูณกับ เอ็ม สอง เอ็ม สอง นี่คือความชันของอีกเส้นหนึ่งนะ เท่ากับลบหนึ่งนั้นแสดงว่าความชันที่เราต้องการหาครับ มันก็จะเท่ากับลบ m ส่วนอะไรครับ ส่วน k จบเลยนะครับ เราก็ตอบเลยครับผมดังนั้นนะครับผมนะครับ คืออะไรครับเส้นตรงนะครับที่นะครับผมตั้งฉากครับนะกับเส้นตรง L ครับ กับเส้นตรง L มีความชันครับ มีความชันเท่ากับนะครับเท่ากับลบ m ส่วน k ไม่มีตัวส่วนครับ เขียนตรงนี้ให้มันซะหน่อยครับ เมื่อ k ไม่เท่ากับศูนย์ก็จะจบนี่ได้ตัวนี้ โอเคไหมครับ นี่ก็จะได้ตัวนี้ออกมา โอเคเนาะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ แล้วเจอกันข้อต่อไปครับ แล้วก็คลิปต่อไป สวัสดีครับ